สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง หลักโอวาท 3 ไม่ทำความชั่ว โอวาท 3 คืออะไรนะคะ โอวาท 3 หมายถึงคำแนะนำ คำกล่าว คำสอน คำว่ากล่าวตักเตือนนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีความรู้เสริมมามอบให้กับนักเรียนด้วยนะคะ หลักโอวาท 3 หรือที่เรียกกันว่า โอวาทปาติโมกข์เป็นหลักธรรม หรือหลักการที่สำคัญของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดง โปรดพระอรหันต์จำนวน 1,250 องค์ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งต่อมาเรียกกันว่าวันมาฆบูชาค่ะ การไม่ทำความชั่วเป็นโอวาทข้อที่ 1 เป็นหลักธรรมที่บ่งบอกไม่ให้คนกระทำความชั่ว มี 3 หลักธรรมนะคะ การไม่ทำความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ หลักโอวาท 3 ไม่ทำความชั่ว จะประกอบไปด้วยหลักธรรม 2 หลักธรรมด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเบญจศีลและอบายมุข 4 ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเบญจศีลนะคะ เบญจศีลคือข้อห้ามทำความชั่วมีอยู่ด้วยกัน 5 ประการดังนี้ค่ะ ศีลข้อที่ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ มนุษย์ทุกคนนะคะ ควรที่จะมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ และเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ ศีลข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ เราทุกคนควรที่จะประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะ ศีลข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เราควรมีการสำรวมในกามนะคะ ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นค่ะ ศีลข้อ 4 เว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบ เราควรที่จะเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์แล้วก็พูดแต่ความจริงนะคะ และศีลข้อที่ 5 เว้นจากการดื่มสุราของมึนเมา หรือสิ่งเสพติดนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ พึงระลึกรู้อยู่เสมอว่าเราเป็นใคร ทำอะไรอยู่ค่ะ ต่อไปเป็นอบายมุข4นะคะ หมายถึงหนทางแห่งความเสื่อม หรือสาเหตุให้ถึงความเสื่อม4ประการดังนี้นะคะ การเป็นนักเลงหญิง การเป็นนักเลงสุรา การเป็นนักเลงการพนัน และการคบคนชั่วเป็นมิตรค่ะ การเป็นนักเลงหญิงเป็นอย่างไร ก็คือการมีพฤติกรรม หรือการประพฤติตนเป็นคนเจ้าชู้ ทำให้ครอบครัวแตกแยก เสียทรัพย์สิน และเป็นโรคติดต่อค่ะ การเป็นนักเลงสุรา เป็นการชอบ ดื่มของมึนเมาต่างๆ หรือเสพสารเสพติดให้โทษ ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม และเสียทรัพย์สินด้วยค่ะ การเป็นนักเลงการพนัน การชอบเล่นการพนัน ทำให้เสียทรัพย์สิน และเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะคะ สุดท้ายนะคะ การคบคนชั่วเป็นมิตร คือการคบเพื่อนไม่ดี และมักชักชวนไปในทางที่เสื่อม เช่น ชักชวนให้เสพสารเสพติด ชักชวนให้เล่นการพนัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของหลักโอวาท3การไม่ทำความชั่วนะคะ เราก็จะมาสรุปบทเรียนกันได้ดังนี้ค่ะ ว่าหลักโอวาท3คือหลักการสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ประกอบไปด้วยการไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เราสามารถปฏิบัติในประการแรกคือการไม่ทำความชั่ว ได้ตามหลักธรรมอย่างน้อย2หลัก ก็คือเบญจศีลและอบายมุข4เมื่อเราทุกคนไม่ทำความชั่วแล้ว สังคมย่อมจะเกิดความสงบสุขอย่างแน่นอนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ บทเรียนนี้จะมีใบงานท้ายบทด้วยนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนทำใบงานให้เรียบร้อยและก็ส่งตามเวลาด้วยนะคะ ส่วน คลิปต่อไปจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรนั้น นักเรียนต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้คุณครู ฝากให้นักเรียนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube โรงเรียน WATTAOPOON ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากโรงเรียนของเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ